โอ้ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้ แต่แซ่บคัก โอ้ย
กินกับบ่ได้ยามหักเนาะ อื้อหือ
เดี๋ยวมื้อนี้จะพาแกงหน่อไม้อั่น แหนงหน่อไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะพากันแกงแหนงหน่อไม้ เนี่ยอันนี้หน่อไม้หยังก่อนหน่อไม้ลืมแล้ง ได้หน่อไม้แหนงหน่อไม้ลืมแล้งมาพี่น้อง
เต้าอ่อมก็แซ่บเดะ
ก็สิแกงสู่กิน
อ่อมหนู
ใส่ข้าวเบียร์ข้นๆเลยมื้อนี้ แกงแซ่บๆเลยเนาะเรา
แซ่บเด้อ
เดี๋ยวอั่น ปอกก่อนนะครับ ปอกแล้วก็เอาไปต้มมันจืดซะก่อนแล้วเราจั่งมาแกงกันเนาะ
ต้องมาปุ๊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 
แม่นอยู่บ่
หน่อไม้เราก็ หน่อไม้เรากำลังต้มอยู่พี่น้อง ต้มเดี๋ยวต้มให้มันจืดก่อนเดี๋ยวเราย่องย่านางใส่นำ มื้อนี้ได้ผักกะแยงนำเด้อมื้อนี้ ผักกะแยงมาใส่แกง หน่อไม้ เขาเจ้าปลูกเอาบ่ฮึยาย
แม่น
มันคืออั่วรั่วแท้
ปลูกใส่ปุ๋ยคือเฮาเฮ็ดนานี่แหละ
บ่
เป็นเป็นนาเลยดิ ปลูกไปเนี่ยก็เอาปุ๋ยหว่าน
โอ้แม่ แม่พี่น้อง งามคัก พอยานางเราอั่น ตำได้แล้วเราก็ ใส่น้ำลงไป น้ำยานางเรา กรองเอาน้ำยานาง
เขาจะมาซื้อที่แต่บักการแบบนี้มึงที่เราไปเที่ยว TikTok
ตำข้าวเบียร์ผู้ใดมักอั่นข้นก็ใส่สีหลายหลายจักหน่อย ข้าวเบียร์นี่ก็วิธีเฮ็ดก็เอาข้าวเหนียว สำหรับไผบ่รู้จักเนาะก็เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำให้มันอ่อนครับ แล้วจั่งมาตำ เปียงต้องละลายก่อน ละลายเพราะว่าบ่อยากให้มันเป็นก้อน ถ้าเราบ่ละลายก่อนนี่ถ้าเราไปตั้งไฟเลยมันสิเป็นก้อน มันจะบ่เหนียวนะครับ นี่เราก็ผสมกับน้ำยานางที่เราเตรียมไว้เลย
คนรั่วๆมาเลย
หน่อไม้ที่เราต้มไว้เราก็ซิมเบิ่งเด้อครับ ซิมเบิ่งนะทุกคน ต้มไว้ครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ อันที่เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่านี่ก็ต้มเป็นชั่วโมงพู้นล่ะครับ เพราะว่าหน่อไม้ไผ่ป่ามัน มันจืดยากเนาะ ถ้าผู้ใดอยากให้จืดง่ายก็ใส่น้ำตาลลงไปนำ ใส่น้ำตาลไปต้มกับหน่อไม้ จะได้จืดเร็วๆ เอาหน่อไม้มาทุบจักหน่อยนะครับ มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเวลาเราแกงเนาะ
คาปลาใส่นี่แซ่บเลย
บ่
อืมคาปลาปอกใส่
อืม มันเป็นจั่งใดข่าปลานี่
มันก็หัวน้อยๆ
หลังจากเราทุบหน่อไม้แล้วแล้วนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้ที่เราทุบไว้ แล้วก็ตำพริกใส่จักหน่อยนะครับ เพื่อความนัวเนาะ เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ก็ใส่หน่อไม้ ทุบจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันจะได้เข้าเครื่องยามแกง ปรุงด้วยเกลือผงนัวครับ แล้วก็น้ำปลาร้า มื้อนี้เราจะแกงใส่จิ้งหรีดนำเด้อ จิ้งหรีดที่เราไปไต่แหมครับ มีแต่ตัวงามๆใส่ขี้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดแล้วก็มาแกงใส่แกงหน่อไม้นำกันครับ เอามาค้างไฟเลยครับ พยายามคนเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวข้าวเบื่อมันจะติด ติดหม้อเนาะ เราต้องคน พยายามคน เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้ว เราค้างไฟไปจักหน่อย เราเบิ่งว่าข้าวเบื่อเราสุกไป ถ้าสุกแล้วมันก็จะเป็นสีข้นๆครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง ฟดออกเป็นตาแซ่บบ่ เราก็ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งแล้ว เรามักแล้ว นัวแล้ว เค็มแล้ว พอดีแล้วเราก็ใส่ผัก มีผักขา ผักกะแยง ถ้ามีผักอีตู่ก็ใส่ผักอีตู่นำกันไปเลยเด้อครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้คือสิกินข้าวเบิดติ๊บคักๆครับ เป็นตาแซ่บแรง ใส่ผักเข้าไปเราก็บ่ต้องท่าโดนนะครับ ตั้งไฟไปจักหน่อยให้ผักสียุบๆ โอ้ย กลิ่น กลิ่นโชยมาแล้วครับผักกะแยง บ่จำเป็นต้องเป็นหน้าของผักกะแยงเนาะ ซุมื้อนี้เขาปลูกได้ก็สามารถนำมาแกงใส่ได้เด้อครับ นำตลาดนี่มีหลายอยู่ผักกะแยง พอได้กินได้อยากอยู่ครับ อดบ่ได้ก็เลยซิมเบิ่ง แซ่บคักครับ นัวแซ่บ ปะพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันเบิ่งแหโอ้
น่
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้ ตาแซ่บคัก โอ้
เธอต้องกินถ้วยตั้งหากเลยอ่ะเธอ
มื้อนี้มีแกงปลาเนื้ออ่อนนำเด้อครับ พากันไปตึกสะดุ้ง ได้ปลาเสี่ยม ปลากะแยง พวกปลาเนื้ออ่อนแหมครับ พอดีเห็นมีอั่นผักกะแยงก็เลยว่า โอ๊ย แกงซะเถาะ อยาก อยากแรงพี่น้องก็เลยแกงปลานำครับ ใส่ผักกะแยงหอมหอมพี่น้อง แล้วก็นี่ล่ะ กินกับแกงหน่อไม้เรา มาเด้อครับกินข้าว กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้กับ
อืม
กับแกงปลาใส่ผักกะแยง แกงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ ใส่แมงพร้อมเด้อมื้อนี้ ใส่จิ้งหรีด อืม
ข้าวก็ร้อน
แซ่บคักยาย
แกงปลาก็ร้อนมาที่นี่เอา
อืม
มันเป็นแนวร้อน
อืม ต้มปลาก็แซ่บ ต้มปลาก็แซ่บทุกคนพุ่นน่ะ ปลาเสี่ยม พากันไปยกสะดุ้งแล้วได้ไปอั่นปลาเสี่ยม แต่ว่าทอดก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
เออ
คือมื้อนั้นเราทอดกิน นี่พี่น้อง แกงใส่แมง เข้ากันเข้ากัน มันน่ะเป็นนัวๆอั่น ไปนำกันเลยแหม ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง หน้านี้สิอั่น หน่อไม้ หน่อไม้ไฟมันกำลังขึ้น แบบว่าเขาเจ้าไปอั่น ห่าง ห่าลาง ห่าลางหม้องพื้นที่เขาเจ้าก็ไปจูดกอไผ่ไว้แหมพี่น้อง หน่อไม้ไฟมันกำลังขึ้น แล้วก็ยามนี้แหนง แหนงหน่อไม้กำลังหลาย ไปหามาแกงเบิ่ง ก่อนสิเข้าหน้าฝนเนาะ เราต้องได้กินอั่น แหนงหน่อไม้ซะก่อน จั่งใดก็ช่วยกดติดตาม ช่วยอั่นกดแชร์ กดไลก์แหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ